เอาละวันนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของข่าวจักรยานกันดีกว่านะครับไม่ได้อัปเดตกันมานานแล้วก็เรื่องแรกนะครับที่หลายๆคนอาจจะเห็นกันบ้างแล้วในหน้าฟีดนะที่ฮือฮามากเลย Madone ตัวใหม่นะครับก็ ในการแข่งขันโดฟิเนที่ผ่านมานะครับก็จะมีคนได้มี spy shot ของตัว Madone ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากทีม Trek Segafredo นะครับเขาก็จะมีภาพหลุดมาพอสมควรเลยนะวันนี้เอามาฝาก นะครับผมก็ส่วนใหญ่ เดี๋ยวนี้นะโดฟิเน่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าการแข่งขันที่เรียกว่าก่อน Tour de France นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เขาจะเอามาทดลองอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาทดลองที่สนามนี้นะครับผมเราก็เลยได้เห็นเจ้า Trek Madone ตัวใหม่นะครับสิ่งที่เห็นแล้วแบบร้องแบบว้าวหรือว่าร้องอึ้งมากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวระหว่างตัวหางหลังกับตัว Seat Stay นะครับก็จะมีรูใหญ่ๆอย่างที่เห็นนะครับก็แล้วก็ตัว ไอ ISO Speed ISO Speed ก็คือตัวเหมือนคล้ายๆโช้คเล็กๆนะครับที่เป็น bumper อยู่ข้างในเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะในรุ่นนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับรุ่นก่อนก็ยังมี ISO Speed ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรุ่นนี้นะครับเราก็จะไม่เห็นนะครับไอตัว ISO Speed ทางด้านหลังนะครับก็ถูกถอดออกไปแล้วแล้วก็น่าจะเป็นนะครับสาเหตุนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับเพราะว่าตัว Madone เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ aero ที่สุดนะแล้วก็ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะยิ่งมีตัว ISO Speed เข้ามานะครับน้ำหนักก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะในตัว Madone ตัวใหม่นะครับเราก็เลยอาจจะไม่เห็นตัว ISO Speed มานะครับแต่ว่าสิ่งที่แปลกที่สุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือไอ้รูใหญ่ๆตรงด้านหลังนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มี เว็บไซต์หรือว่าการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับของทาง Trek นะครับเพราะฉะนั้นก็หลายๆค่ายหลายๆสำนักนะครับอย่างวันนี้เราเอาบทความจากทาง Bike Radar นะครับจากทางจากทาง Road ซี ซี นะครับเขาก็สันนิษฐานนะครับว่าไอ้เจ้ารูใหญ่ๆตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความ aero ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวลดน้ำหนักของตัว ISO Speed อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับถ้าเกิดสังเกตทางด้านข้างนะครับมองไปแล้วเนี่ยตัวหางหลังเนี่ยนะครับมันเหมือนจะเหมือนเป็นตัวซิกแซกแบบนี้นะครับก็สันนิษฐานว่าไอ้ตรงนี้ก็น่าจะเอามาแทน ISO Speed เพื่อความนุ่มนวลนะครับอาจจะมีการรับแรงกระแทกได้บ้างนะครับแต่ก็ดูแล้วก็ไอ้ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ดูแล้วก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> ว่ามันจะรับน้ำหนักเยอะมันจะหักหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาก็คงคำนวณมาอย่างดีแล้วล่ะเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งสาเหตุนะว่าต้องระวังนะพวก เฟรม โอ อี เอ็ม หรือเฟรมอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเอามาหน้าตาเหมือนกันแต่ว่า <laughs> คุณภาพอาจจะไม่เหมือนกันได้นะครับผมอีกอย่างนึงครับที่เห็นชัดที่สุดนะครับก็คือเรื่องของ bottom rack เนี่ยโหใหญ่มาคือมามากเลยสำหรับตัว Madone ตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีข่าวอย่างเป็นทางการนะครับว่ามีแบบเคลมวัตต์ที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับหรือว่าคุณสมบัติอะไรต่างๆก็เอา spy shot มาให้ได้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผมนะครับเท่าที่ดูก็ สวยนะ ดูเป็นอะไรที่แบบแปลกตาดี มีอะไรแบบใหม่ๆ เข้ามาสู่วงการจักรยานก็น่าสนใจดีนะครับ เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไงกับเจ้า Madone ตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นยังไง ว้าว หรือว่าโอ้โหดูมันมันไม่ใช่เลย ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ นั่นแหละครับก็คือข่าวสารในวงการจักรยานนะครับ อีกหนึ่ง item ที่ออกมานะครับก็คือเจ้า groupset ของ จี อาร์ เอ็กซ์ จี อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ groupset ที่เป็นสำหรับ gravel นะครับ แต่ว่าเขาออกเป็น limited edition ขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าบ้านเราจะเอาเข้ามาสักกี่ตัวนะ เป็นสีเงินแบบสไตล์ retro สไตล์คลาสสิกนะครับ ก็มีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นก็ลองจับตาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ามาบ้านเราใครที่ชอบ gravel set นะครับสไตล์แบบคลาสสิกสีเงินแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะส่วนราคาก็น่าจะเท่ากับตัวปกติ เพียงแต่ว่าเป็นตัว limited edition เท่านั้นเองนะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับก็ Pinarello ตอนนี้ก็คือออกมาเป็น Pinarello Gravel F นะครับเป็นรถสไตล์ Gravel ออกมานะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยกำลังสองจิตสองใจดูว่าจะทำรีวิวดีไหมนะครับ เพราะว่าสาย Gravel บ้านเราอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อยากให้ทำรีวิวหรือเปล่ายังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมสุดท้ายนะครับเร็วๆนี้เราก็จะมีเล่นเกมแจกของรางวัลกันนะครับ ผมก็จะเอามาเล่นในตัวช่อง Facebook กันบ้างนะครับ ยังไงใครที่ยังไม่กด subscribe กดไลค์ก็หรือว่ากดแจ้งเตือนเตรียมไว้เลยก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ข่าวสารนะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกเล่นเกมแจกของรางวัลกันครับผมวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ ที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกัน ก็หวังว่าทุกคนคงจะสุขภาพแข็งแรงนะครับ สัปดาห์หน้าเราก็จะมีนี่เลย บี เอ็ม ซี มารีวิวกันนะครับ วันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้กับ Unboxing ของเจ้า บี เอ็ม ซี นิดนึงแล้วกันนะครับ ปั่นอย่างมีความสุขปลอดภัยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะอ่ะเราไปดู Unboxing บี เอ็ม ซี กัน แล้วก็สำหรับ Full Review ของเจ้า บี เอ็ม ซี เอส แอล อาร์ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะตามมาเร็วๆนี้แล้วนะครับ รอติดตามชมนะครับผม